ทรมานค่ะ เวลานั่งเราก็ปวดนอนก็ปวด แล้วกลางคืนจะเป็นตะคริว
คุณหมอบอกว่าเสื่อมรุนแรงแค่ไหนไหมฮะ
ก็ กระดูกบาง บางมากค่ะ เกือบจะต้องผ่าเข่า
ทำไมตอนนั้นไม่ตัดสินใจผ่าเปลี่ยนซะ
อ๋อ <laughs> ดิฉันไม่กล้า เมื่อปี 55 ลูกสาวก็ไปค้นพบ ดูใน Google ดูใน YouTube เนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็เจอของ APCO เนี่ยค่ะ
อืม
การวิจัย ลูกก็เอามาให้นะคะ ผลงานวิจัยของอาจารย์ก็ ทานไป1อาทิตย์ดิฉันก็หายปวด หายบวม แล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นนะคะ15 วัน
สามารถเดินหรือว่า
เดินก็สบายค่ะ ไม่ปวด แล้วก็ไม่บวม
ออกกำลังได้ไหมฮะ
นะคะ ออกกำลังก็ได้ ทอดผ้าป่า9วัด
ครับ
เมื่อเดือนสิงหา
อืม
9วัดก็จะต้องถี่ถี่ถี่9วัด
ต้องต่อกันนะฮะ
ขึ้นลงรถขึ้นลงรถสบายค่ะ
ไม่ต้องมีใครมาพยุงไม่ต้อง
ไม่ต้อง
โอ้ยสบายเลยนะฮะเออ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถือว่าคุณภาพชีวิตดีกว่าเดิมไหมฮะ
ดีค่ะ
เออ
งานอาจารย์ งานวิจัย ดิฉันทานไปแล้ว คืออันนี้ความเป็นจริงทุกอย่างค่ะ
ครับครับ
ว่า คุณภาพชีวิตเราดี เราไม่ป่วย เราไม่เวียนหัว คนสูงวัยขนาดนี้จะ70แล้วเนาะตื่นมาไม่เคยเวียนหัว
อืม
ไม่เคยปวดหัว และไม่เหนื่อยด้วย
เออ เออ
ค่ะค่ะ
นี่ต้องบอกว่าเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิม
ดีกว่าค่ะ
มากๆนะครับเอาละ
ดีมากๆเลยค่ะ